เมื่อพี่ตั้งเลี้ยงน้องโฟร์ทโฟร์ทจะเป็นยังไงไปดูด้วยกันเลยค่ะ
ครับนี่คือสิ่งที่ผมเจอนะครับ
และนี่ก็คือสิ่งที่พี่ตั้งต้องเจอเมื่อกลับมาที่นั่งของตัวเอง พี่ตั้งอย่างงอนน้องนะก็พี่ตั้งเล่นหายไปนาน
แล้วคือ
ผมง่วงผมก็เลยเผลอหลับไป
คือ คือกูต้องนั่งยังไงวะ
เอ็นดูพี่ Phuwin มากเลยอะไม่รู้จะต้องนั่งยังไง เพราะน้องโฟร์ทหลับไปแล้ว ถ้าจะปลุกก็กลัวจะไปรบกวนการนอนหลับของน้อง
ไหนมีคนหาคำตอบให้ผมทีหน่อยสิ
พี่ Phuwin ให้ feel เหมือนมาเที่ยวแล้วแม่บอกให้เอาน้องมาด้วย แล้วดูน้องให้ดีด้วยนะเพราะว่าน้องยังเด็กแล้วก็ห้ามดุน้องด้วยนะ
คือผมต้องนั่งไงอ่ะ
น้องโฟร์ทเขาคงจะเพลียจริงๆ เพราะตั้งแต่คอนน้องก็ยังไม่ได้พักเลย พี่ตั้งอย่างงอนน้องเลยนะ
ถึงอเมริกาแล้วเป็นไงบ้างครับเพื่อน
เมื่อเจมถาม Phuwin ว่าถึงเมกาแล้วเป็นยังไงบ้างเพื่อน Phuwin จะตอบว่าอะไรไปฟังด้วยกันเลยค่ะ
สิบห้าชั่วโมง บวก delay ไปอีกหกเจ็ดชั่วโมง บวกหกชั่วโมงขาไปดูไบ เออกว่าจะถึง
เอ็นดูพี่ Phuwin มากเลยอะ เครื่องบิน delay หลายรอบมาก ต้องติดอยู่ที่สนามบินนานมาก กว่าจะถึงที่หมาย และเมื่อแฝดเขาอยู่ด้วยกันบางครั้งพี่ Phuwin กับน้องเจมก็แยกไม่ออกนึกว่าคนหนึ่งเป็นอีกคนเลยอะ ต้องดูอีกครั้งเพื่อความแน่ใจ ดูคลิปจบแล้วโนดราม่านะคะทุกคนขอบคุณค่ะ